สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นอีกข่าวช็อกที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านกกอก หลังจากที่แม่น้องชมพู่ได้ออกมาประกาศกลางไลฟ์สดในช่องของตัวเอง ว่าแยกทางกับสามี คือนายอนามัยวงศรีชา พ่อน้องชมพู่แล้ว หลังมีคอมเมนต์เข้ามาต่อว่าแม่มากมาย กล่าวหาว่าแม่นอกใจ ทั้งที่เรื่องจริงก็คือ พ่อน้องชมพู่เองที่นอกใจ ทำให้ครอบครัวมีปัญหา แม่น้องชมพู่เผยที่ต้องออกมาพูด เพื่อที่จะปกป้องตัวเองและลูกสาว ก็คือน้องสดิ้ง ที่ตอนนี้แม่ให้น้องสดิ้งมานอนกับแม่ที่บ้าน ทำห้องนอนให้ เพราะอยู่ด้วยกันกับพ่อไม่ได้แล้ว อนามัยรู้ดีว่าทำอะไร เขาไม่ต้องการคนรัก หรือคู่ชีวิต เขาแค่ต้องการผู้หญิงเท่านั้น เป็นเหตุผลที่เคยจะแยกทางกันมาครั้งหนึ่ง แต่ก็ให้โอกาส มาครั้งนี้ถือว่าตัดสินใจแยกทางแล้วส่วนทางด้านของพ่อน้องชมพู่ได้ออกมาไลฟ์ในช่องของตัวเอง โดยเปิดใจว่า เรื่องทั้งหมดตัวผมเป็นคนผิด โดยที่แยกบ้าน และแยกกันอยู่นานแล้ว เพราะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน แต่ตอนนั้นตนสาบานยังไม่ได้นอกใจอะไร ตอนทะเลาะกันดึกๆ ตนก็ขับรถไปซื้อเหล้ากิน โดยยืนยันมีหลักฐานว่าขับรถไปไหน สามารถที่จะเช็ค จี พี เอส ได้เลย อยากจะออกมาสารภาพผิด เพราะแม่น้องชมพู่และน้องสดิ้งไม่เกี่ยว ความผิดอยู่ที่ตัวผมเองคนเดียว เมื่อทะเลาะกัน จะขับรถออกจากบ้านอยู่ตลอด ขับไปเต่างอย เพื่อที่จะไปซื้อเหล้ากิน โดยทำผิดกับแม่น้องชมพู่ และจากประเด็นข่าวนี้ สื่อหลายสำนักก็ได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอก ซึ่งบรรยากาศที่บ้านของแม่น้องชมพู่ก็เป็นไปตามปกติ โดยแม่ของน้องชมพู่ได้นั่งรอรับออเดอร์ขายของ พร้อมกับตรวจเช็คสินค้า เมื่อผู้สื่อข่าวได้ถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ที่ออกมาประกาศเลิกทาง YouTube นั้น แม่น้องชมพู่ได้เปิดเผยว่า จะไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้อีก ซึ่งข้อมูลต่างๆ และเรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นไปตามที่ได้ไลฟ์สดไปเมื่อเช้า ขณะที่พ่อของน้องชมพู่ก็ให้คำตอบเช่นเดียวกันว่า ไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ แต่ยอมรับว่าตนเองได้ทำผิดกับลูกกับเมียจริงๆ ซึ่งไม่ใช่เป็นการมีกิ๊ก ส่วนคนที่มีความสัมพันธ์ด้วยนั้น เป็นเด็กเสิร์ฟจากร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในอำเภอเต่างอย ส่วนทางด้านของชาวโซเชียล ก็ได้ออกมาวิจารณ์ถึงประเด็นนี้ ในประเด็นปัญหาของครอบครัวน้องชมพู่ ทั้งตัวพ่อของน้องชมพู่ และแม่น้องชมพู่ โดยคุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ ได้โพสต์ข้อความที่ว่า อันนี้ขอพูดหน่อย ความรู้สึกหลังจากที่ได้ฟังแม่สาไลฟ์ตอนนี้เข้าใจความรู้สึกแม่สาละว่า กลืนไม่ได้ คายไม่ออก จะบอกใครก็ไม่ได้ ทนอยู่คนเดียว อั้นอยู่คนเดียว เพราะจะเหลียวหาใครก็ไม่มี ช้ำจากลูกที่จากโลกนี้ไปก็มากแล้ว เรื่องก็ยังไม่จบ แถมต้องโดนถล่ม โดนเหน็บ โดนแนมทุกวัน โดนทุกวันมาจะสี่ปี ไม่ว่าจะฝั่งตรงข้าม หรือพี่น้องในครอบครัว ตอนนี้เข้าใจแล้วว่า เธอตัวคนเดียวจริงๆ สู้คนเดียวจริงๆ ก็ไม่แปลกใจ มีคนสงสัยถามว่า เฮ้ย โดนถล่มขนาดนี้ ทำไมไม่ฟ้อง จะรออะไร หลักฐานก็มี จัดสิ เธอตัวคนเดียว ไม่มีใครให้คำปรึกษา ไม่มีใคร support เหมือนอีกฝ่าย ที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็มี เอฟ ซี ก็คอยประเคน ส่วนตัวแม่สา หาเอง มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องเดินเรื่องอยู่หลายอย่าง ไม่ได้ขอใคร จะฟ้องใครก็ต้องใช้เงิน หันซ้ายก็เจ็บ หันขวาก็เจ็บ จะเดินหน้า หรือถอยหลังก็เจ็บ เจ็บจากเรื่องลูก เจ็บจากเรื่องพี่น้องไม่พอ ยังมาเจ็บจากชีวิตคู่ ไม่มีใครอยากให้เกิด ไม่มีใครอยากให้เป็น แต่ขอคารวะจากใจจริงๆนะ ว่าแม่สา เธอทน เธอเก่งมาก ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไร ก็ขอให้สู้เข้าไว้ ทุกอย่างมีทางออกที่ดี ลูกผู้หญิงอย่างเราๆ ทนได้ทุกอย่าง สิ่งเดียวที่ทนไม่ได้ ก็คือการที่คนเรารัก ได้ชื่อว่าเป็นพ่อของลูก มาหยามจิตใจ แต่ถึงอย่างไร พูดจาให้เข้าใจกัน ตกลงให้เข้าใจกัน ให้อภัยกันได้ก็ควรให้ ชีวิตคู่ไม่ได้ราบรื่นทุกคู่ทุกคน ส่วนพ่ออนามัย อันนี้ก็ผิดเต็มๆ แต่ไม่ว่าด้วยสาเหตุใด ทำอะไรก็ควรนึกถึงลูกที่จากไปและยังอยู่ จะโกรธจะเคืองกันอย่างไร เดินออกไปตั้งสติ แล้วมันจะดีขึ้น ไม่ใช่มาบอกว่าทำไปเพราะขาดสติ มันไม่ใช่ ทุกคนมีสติเสมอ มีความยับยั้งชั่งใจ ขึ้นอยู่ที่การเลือกปฏิบัติต่อตัวเองมากกว่า ความวัวไม่ทันหาย ความควายก็เข้ามา ควรยืนหยัด จับมือกันสู้ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ปลอบใจกันในยามท้อแท้ นี่เป็นความผิดมาก ที่พ่ออนามัยทำแบบนี้ แต่ออกมายอมรับ มาขอโทษ ผ่านไลฟ์มันไม่พอ นู่น ต้องไปขอโทษแม่น้อง ขอโทษลูก ให้คำมั่นสัญญา ว่าจะประพฤติตัวใหม่ พูดอย่างเดียว ใครก็พูดได้ ต้องลงมือกระทำทำให้จริง แล้วไม่ต้องมาติดมาก กับโลกโซเชียล ฟิกตรงจุดนี้ ลงมือกระทำ กระทำให้ครอบครัว กลับมาสมบูรณ์ และสมบูรณ์มากขึ้น ขอเอาใจช่วย และเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคน การกระทำนั้นแบบจริงใจเท่านั้น จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณสำนึกผิดจริงๆ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เป็นกำลังใจให้แม่สาต่อไปค่ะ เรื่องในครอบครัว บางทีมันยากที่จะเอ่ย ยิ่งรอบด้าน พี่น้องมีแต่พร้อมเหยียบซ้ำ เป็นใครก็คงสุดจะกัน คนที่เคียงข้างสู้มาด้วยกัน วันหนึ่งก็แปรเปลี่ยน ถึงแม้ความเป็นอยู่จะดีขึ้น แต่ความสุขกลับไม่มี เป็นใครก็คงมีท้อแท้บ้างค่ะ แต่อย่าถอยให้กับการหาความยุติธรรมให้กับลูกน้อยนะคะ อย่างน้อยคนนอกอย่างพวกเรา ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ จำไว้นะ อนามัยยามลำบาก ยามท้อแท้ หรือสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมา จะมีใครเคียงข้างเราอยู่ด้วย ในวันที่เราตกต่ำ ในวันที่เราผิดพลาด ผิดพลาดมา ให้ถึงให้นึกถึงวันดีๆ ไม่ว่าจะสุขทุกข์ นายก็มีคนข้างกาย คือแม่น้อง มีลูก และลูกสาว ควรคิดเยอะๆ อย่าคิดแค่หลงสิ่งมัวเมาบนโซเชียล ไม่มีคดีลูก ไม่มีเทคโนโลยี จะมีเงินทองสบายปากท้องแบบนี้ไหม หรือคิดว่าลูกตายไปแล้ว จะกอบโกยอะไรในความ ความตายในครั้งนี้ก็ได้ ทำจิตใจให้สูงกว่าคนรอบข้างหน่อยนะ อย่าตกต่ำแบบญาติฝั่งเมียให้มาก เพราะผลสุดท้ายมันก็ไม่มีใครได้มีความสุขตลอดไป ครั้งเดียวยังพอทน นี่หลายครั้งแล้ว พาเข้ามาในบ้านด้วย เป็นฉันก็ขอบายจ้ะ เชื่อว่าแม่สาแข็งแกร่งอยู่แล้ว ไปให้กำลังใจแม่สากันเยอะๆนะ สงสารนางนะ เรื่องลูกนำซ้ำผัวที่ดูเหมือนซื่อๆ ก็มาเป็นไปแบบนั้น แถมพี่น้องมาถล่มอีก เหมือนตัวคนเดียว นางเก่งมาก